เฮ้ย
เอาเลยฉีกเลยสวยมาก
สวยมาก
มีการรอบปะ
โอ้
ไม่มันไม่ไปมันจมน้
รับลงค่ะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
ให้แม่แจ็คฉีกก่อนแม่แจ็คฉีกก่อน
กระชาก
สวยมาก
สวยมาก
ใบเฟิร์นเอาข้าวผัดกะเพราไหมพี่มีไม่อยู่อ่ะเอา
ทำไมอะ
เอา
เอาด้วย
ทำไมทำไมทุกคนได้หมดเลยอะ
รอนานไงลูก
เราเป็นซุปเปอร์สตาร์เราไม่ควรเข้ากล่อง
อ่ามองกล้องรวม
กินประจำ
มองกล้องรวมเป็นเจ้าหญิง
เพราะว่ารอนานใช่ไหม
ใช่
แจ็คอยากถามว่ากี่ช็อตบนเวทีเมื่อกี้
อุ้ย
ลื่นนะเหรอ
ไม่ใช่หมายถึง
จริงเหรอเรื่องจริงเหรอ
อุ้ยเออแต่สวยจริงนะแม่เนี่ยไม่ได้
ลื่นปากเกือบแตก พี่แจ๊คแกชมเยอะคิดจริงนะ
จริงเอออ่ะ
ดูแล้วไม่มั่นใจแล้ว
หวานสูสีอ่ะ
ครับ
เป็นไงคะวันนี้มาเป็นแบบนางฟ้าเปิดต้นคริสต์มาส
ค่ะก็สนุกสนาน
เอาเลยเหรอ ไม่แจ๊ค
เอาเลยก็สนุกสนานค่ะก็แบบมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะคนอยากเชิญทุกคนมารับรองว่าได้ภาพสวยๆแน่นอนหลายมุมมากแล้วทุกคนจะรู้สึกถึงแบบ festive เทศกาลต่างๆไฟอะไรเงี้ยสวยงามมากอยากชวนทุกคนมาค่ะ
วันนี้รับบทเป็นเจ้าหญิงหรืออะไรคะอธิบา
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะก็หลายอย่างค่ะก็ให้เข้ากับเทศกาลอะไรอย่างงี้
แต่ชุดก็ใหญ่พอๆกับต้นคริสต์มาสอยู่นะคะ
งานไม่ใหญ่แน่นะวี
เออ
ได้รับเกียรติครั้งนี้เป็นไงบ้างคะมาเปิดต้นคริสต์มาส
ก็ดีใจค่ะดีใจแล้วก็เออชอบอย่างจะไม่เจอไอซ์เจอกับโบกี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็มีความสุขค่ะ
เห็นวันนี้มีหลายมุมเลยที่จะต้องแบบถ่ายภาพเก็บภาพ
ใช่ค่ะก็ชาร์จแบตกล้องมาดีๆนะคะมีภาพไปโพสต์
อืม
Instagram เยอะแยะแน่นอนค่ะ
อ่ะเชิญ
เฟิร์นเป็นคนอินกับคริสต์มาสอะไรบ้างไหม
จริงๆก็ชอบนะคะมันแบบเวลาเป็นเทศกาลว่าจะเทศกาลไหนเวลาคนเห็นไฟเยอะๆมันจะรู้สึกคึกคักเหมือนอันนี้ก็เหมือนกันเวลามีไฟเยอะๆมีการจัดนู่นจัดนี้ก็รู้สึกว่าเออคึกคืนดีนออะไรอย่างงี้
ค่ะอย่างนี้ต้องเชิญชวนค่ะ
เออ
ก็ อยากให้ทุกคนมานะคะแต่งตัวมาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าไฟเขาเยอะมากค่ะรับรองว่าได้รูปสวยๆแน่นอนค่ะ
คุณใบเฟิร์นเกะกะ
ค่ะก็ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอะไรใดๆ
ครับ
ตรุษจีนนะคะ
ยาวๆเลย
ก็ยาวๆไปเลยค่ะจนถึงคริสต์มาสค่ะ
เออ
ส่วนวันคริสต์มาสแล้วถามเรื่องวันเกิด
วันเกิด
มันเกิดแม่หมู
วันเกิดแม่หมู
อ๋อวันเกิดแม่ใช่
วันเกิดแม่หมู
ว่าที่สะใภ้หนึ่ง
เออ
แซวไม่หยุด
ก็ส่งก็ส่งเค้กไปอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าไป Happy Birthday แม่แทบทุกปีอยู่แล้วค่ะ
แล้ว
มีของขวัญอย่างอื่นไหมนอกจากถุงเค้ก
ไม่มีแล้วค่ะ
แต่คนเชียร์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 ค่ะ
ได
เราว่าไงบ้างคะคนเชียร์
้ ก็เป็นลูกสาวแม่ค่ะแม่รักมาก
เอาแล้วลูกของแม่ไม่รักเหรอคะ
เรา
อุ้ยต้องไปถามเขาค่ะถ้างั้น
ไม่ถามเฟิร์นไงว่าเฟิร์นรับ
ไม่พอพอพอไปอย่างนี้เออพอไปอย่างนี้หลายคนก็เลยตอกย้ำว่าสนิทสนิทกันเข้าไปอีก
จริง
ก็สนิทค่ะสนิทสนิทอยู่แล้ว
เออ
แต่ปีใหม่แล้วมันไม่ก้าวข้ามคำว่าเพื่อนเหรอคะ
อืมมันก็สนิทแบบนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ
หรือมันจะลื่นล้มคำว่าเพื่อนไปเลย
ก็ไม่หรอกค่ะมันเป็นแบบเราก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วอ่ะสี่ปีห้าปีแล้วมั้งคะ
แต่คือเหมือนว่ากิจกรรมในครอบครัวหรืองานในครอบครัวเขาเราก็ไปตลอด
เป็นเออหลายคนจะแซวว่าเป็นส่วนหนึ่งของบ้านนี้
วันเกิดแม่อย่างเดียวค่ะ แต่เหมาทุกปีค่ะวันเกิดแม่
แล้วแม่หมูว่าไงบ้างคะแบบเออลูกอะไรเงี้ย
แม่ไม่ได้ว่าอะไรแม่บอกว่าเค้กไม่ค่อยเหมือนแม่นะเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่มีเอ่ยปากหรอแบบอยากได้ลูกเป็นลูกสะใภ้
ไม่แล้วค่ะไม่ได้พูดนานแล้ว
แต่แต่กับแม่หมูเป็นแนวโบบะไหมเอาจริงๆค่ะแบบ
โบบาค่ะหนูกับยายก็ชอบกวนประสาทแม่แหย่แม่อะไรอย่างงี้
แม่
เพราะหลายคนหลายคนดูบอกว่าภาพลักษณ์แม่จะดูดุดุ
กับพวกหนูไม่เคยดุเลยค่ะใจดีมาก
เออแต่ว่าเขาเข้าข้างเรามากกว่าเข้าข้างลูกชายเขา
เป็นไปได้นะคะ
เออ
ค่ะเฟิร์นเคยทำคอนเทนต์แบบคนเชียร์เฟิร์นกับนายกี่เปอร์เซ็นต์ไหมแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของลองทำดู กับแฟนคลับ
หมายถึงว่าใน story ใช่ไหม
ใช่ใช่เออลองทำดูอ่ะ
หาทำ
อ่า
เอออย่า อย่ากดดันตัวเองเกินไป
อย่าหาทำ
แต่เวลาคนมาคนคนมาเชียร์มากๆเนี่ยตลอดทั้งปีเขาก็เชียร์มาตลอดไม่มีแผ่วเลย
โอ้
มันรู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้มันกดดันเรามาเฟิร์นหรือว่ามัน
พวกหนูชินแล้วนะคะหมายถึงว่ามันก็นานมากมีช่วงที่เชียร์จัดๆตอนหลังๆก็ไม่ค่อยแล้วอะไรเงี้ยอุ้ยก็เข้าใจค่ะ
อืมเพราะว่าเฟิร์นเคยให้สัมภาษณ์
เราไม่มีบ้าจี้ไปกับเขาบ้างเหรอคะเวลาแบบ
บ้าจริง
เออลองบ้าจี้แบบผีผลัก
เคิร์มเหรอเคิร์มเหรอ
ผีผลักเคิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
พวกหนูขำกันตลอดมากกว่าก็บางทีก็ยังส่งให้ดูเลยว่าเนี่ยมีเขาแซวแบบนี้ด้วยนะเขาบางทีแซวให้ผีผลักด้วยนะอะไรก็มีส่งให้กันดูเหมือนกันค่ะ
คือหลายคนก็ลุ้นว่าเออจะผีผลักใส่กันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นมานานแล้วค่ะหลายคอมเมนต์มากที่มีทั้งตลกทั้งอะไรอย่างเงี้ยเห็นมาตลอดอ่ะ
เอางั้นมันมันลุ้นไม่ขึ้นเหรอเนาะหรือยังไง
มันก็เป็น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 ความสนิทกันแบบนี้มานานมากแล้วจริงๆค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูตอบเรื่องนี้มานานแล้ว
เพราะเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าบ้านเราเสร็จแล้วคนก็มาถามอีกเพราะเราเคยลั่นคำสัญญาไว้
ก็ดีค่ะเพราะงั้นหนูก็คงไม่มีเรื่องคุยเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
ไม่แต่ว่าพอพอมีแบบแบบคนจับจิ้นกับนายมันทำให้แบบหนุ่มๆเข้ามาหาเราน้อยลงมาก
อืมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะคะตั้งแต่
ทำไมดูเศร้าขนาดนั้น
ไม่ค่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยมี
เราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอกต้องบอกว่ามี
เอ
อ๋ออ๋อ
บ้าง
อไม่ได้
มีบ้างก็คือโกหกค่ะไม่ค่อยมีจริงๆค่ะ
เราแบบว่าแบบชื่นชมไปแบบว่าต่างประเทศก็มีแบบดาราต่างประเทศชื่นชอบอะไรเงี้ย
อันนั้นน่าจะเป็นเราคิดไปเองนะคะเขาอาจจะเป็นคนแบบมารยาทดีกับเราอะไรอย่างนี้เฉย
เคยคิดว่าเกี่ยวไหมว่าการที่แบบเฮ้ยเรามีข่าวกับนายหรือแบบมีคนจับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้แบบหลายคนคิดว่าเอ้ยคบกันจริงหรือเปล่าเลยไม่กล้าจีบอะไรเงี้ย
ๆไม่เฟิร์นว่าไม่น่าเกี่ยวแต่เฟิร์นอาจจะเป็นคนที่แบบทำงานเยอะมาตลอดด้วยมั้งคะแล้วก็สังคมก็จะเป็นแค่สังคมกองถ่ายแล้วก็กับผู้จัดการกับเพื่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้เจอใครใหม่ๆเพื่อนก็เป็นแบบเพื่อนทั้งแก๊งอะไรเงี้ย
แต่ในส่วนหนึ่งเขาคิดว่าเราอาจจะมีแล้วเขาเลยไม่กล้าเข้ามาจีบ
หรือเราอาจจะดูแบบห้าวๆหรือดูนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยมั้งคะก็เลยไม่เข้ามาจีบ
แต่ไม่ดีขนาด
แต่เราสวยนะลูกนะ
ใช่ไหมคะ
เราสวยเออสวยขึ้นนะลูก
เอาจริงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าเฟิร์นโสด
จริงเหรอ
เออจริง
ครั้งหนึ่งอะ
โสดจริงหรือเปล่า
อายเขาอะประกาศมาสี่ปีแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเข้ามา
แต่ดูสายตาแต่สายตาผู้จัดการเลิกลักนะ
บอกว่าจีบได้จริง เออ
เขาเรียก
อ๋อ
อ๋อ
เขาเรียกว่าถ่ายรูปอ่ะ
อยาก
เมื่อกี้ก็ไม่ต้องบอก
บอกว่า
อ๋อโอเค
คือไม่ได้ซุกใครไว้ใช่ไหม
ก็ ไม่เคยเลยค่ะ
เอาเหรอ
เอา
เอาเราไม่เชื่อ
ถ้ามีอวดแล้วค่ะ
อ่ะ อ่ะขอ
เอาเขาจะโอเคโอเคขอบคุณ
เขาจะเอาแล้ว
เขาบอกว่าให้วนวนเป็นวงกลม
ครับ
โอเคอ่ะถ่ายรูป
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณค่ะถ่ายรูปเฟิร์น